อ่า นี่คือเจ้า Forza เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ เป็นไงเท่ไหม นี่ ให้ดูรอบรถนะครับ Big Scooter เจ็ดร้อยห้าสิบ ซี นะครับ ให้ดูรอบรถก่อน อืม สวยไหม เป็นรถเกียร์นะครับ เป็นรถ จะว่ารถเกียร์ก็ใช่ จะว่ารถออโต้ก็ใช่ <laughs> เพราะว่าเครื่องยนต์ของมันก็เป็นตัวเดียวกับเจ้า อ่า เอ็กซ์ เอ ดี วี เจ็ดห้าศูนย์ ที่มันเป็น Dual Clutch อ่า เป็น Dual Clutch เหมือนกับตัว อ่า ตัวนู้น ตัว หนึ่งพันหนึ่งร้อย อ่า เหมือนกันเลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นตัว เจ็ดร้อยห้าสิบ ซี เครื่องมันก็จะเล็กลงมานิดนึง อ่า เครื่องก็จะเล็กลงมาหน่อย อืม นี่ เห็นไหม รูปทรงเครื่องอะไรตัวเดียวกับ อ่า ตัว อ่า เอ็กซ์ เอ ดี วี เลยนะครับ แต่ว่ามันอยู่ในรูปของ street ไม่ได้อยู่ในรูปของออฟโรด อ่า หรือ touring นะครับ มา หน้าจอก็เป็นหน้าจอมาตรฐาน มาตรฐานของตัวพวกบิ๊กไบค์ อ่า พวกตัว ห้าร้อย up ของ Honda เขานะครับ หน้าจอเดียวกันเลย อืม ตรงนี้เบรกมือนะครับ เบรกมือต้องมี แล้วก็ อ่า โหมดการขับขี่อะไรก็มีเหมือน อ่า เอ็กซ์ เอ ดี วี เลย เหมือนกันทุกอย่าง เพียงแต่ว่ารูปโฉมรถมันจะต่างกัน แล้วก็ต่างกันเรื่องของชิลนะครับ นี่ดูหน้าจอของมันนะครับ หน้าจอเปิดมาก็จะไม่เหมือนกัน อืม ชิลเป็นชิลไฟฟ้านะครับ แต่เมื่อกี้ผมหาที่เปิดแล้ว เปิดตรงไหนวะ <laughs> มองไม่เห็นนะครับ ไม่รู้ว่ามัน เอ้ย มี Type C อยู่ตรงนี้ด้วย เออ เพิ่งเห็น เพิ่งเห็น มี ยู เอส บี ชาร์จ Type C อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เปิดเบาะ ถังน้ำมันนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เหมือนกันเลย ตำแหน่งเดียวกัน ใต้เบาะ แบบเดียวกับ เอ็กซ์ เอ ดี วี เลยนะครับ ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้หนึ่งใบนะครับ อืม นี่ขับเคลื่อนด้วยโซ่นะครับ นี่คล้ายๆกันนะครับ ไม่มีเกะ อ้าวมีทางนี้ฮะ อ่า มีเกะทางนี้นะครับ อ่า เห็นไหมเกะนะครับ อืม โอเคนะครับ อ่า แล้วก็นี่คือไฟท้ายของมันนะครับ ไฟท้ายก็ไม่ใช่ของ อ่า เอ็กซ์ เอ ดี วี นะ ไม่ใช่ <laughs> คนละตัวกันเลยนะครับ นี่ คนละตัวเลย ดูเท่ดีนะ ดูเท่แบบ สปอร์ตสปอร์ต เออ ไฟเลี้ยวกันบ้างนะครับ ไฟเลี้ยว ขออนุญาตครับ <laughs> อ่า นี่คือไฟเลี้ยวนะครับ มันก็อยู่ในไฟหรี่เลยอะเท่ดีอะเห็นไหม อ่านี่ครับ ก็เท่ดีนะ อยู่ในไฟหรี่เลย เออ นี่ไฟเลี้ยวนะครับ อ่า ก็นี่คือเจ้า Forza เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ อ่า ราคาดีมากเลย สี่แสนต้นๆเองนะครับ ถือว่าโอเคเลยแหละ ราคาทำแบบ น่าซื้อมาขี่เล่น แต่ผมไม่ชอบรถออโต้เท่าไหร่ไง เออ นี่ โอเคนะครับ